สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องนาสิมาตำบักหุ่งกับไปตัวโน้ตจ้า
ตัวนั้นสิเป็นคนเฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่งค่ะ
ตำบักหุ่งครับ ตามเลยค่ะ
นี่
ว้าว
น้องนาสิไทย อยู่ให้อยู่นะนะจ้าพี่น้องมื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งก็เลยขนคุกขนสากมาเลยจ้าพี่น้องขึ้นซาเล้งมากับยายคือแล้วแล้วก็มีแขกรับเชิญเสื้อสีแดงๆน่ะมาอุ่นอัวใส่อุ่นอุ่นเอาว่าแมนเพิ่นมาสอนเฮ็ดเพิ่นบอกว่ามีนา มีนา ทำอาหารบ่มื้อนี้ขอทำนำแหน่ <laughs> ก็เลยขนสัมภาระมาเฮ็ดอยู่นาจ้าพร้อมกับพาคุณยายมาเอางัวกินหลามเอาขั้นตอนการตำก็บ่มีหยังหลายมีหยังก็จับใส่ลงไป เออนั่นผู้ซอยเริ่มทำงานแล้วเทปลาแดกปลาย่านแต่มันลงซ้อมอยู่หั่นแหล้วใส่แล้วก็ตำตำตำให้มันนัวนัวนัว
ย้าน
นี่ ขั้นตอนที่สินัวใส่ผงนัวลงไปจ้าใส่หลายเค็มน้อยใส่หลายแซ่บหลายเอาซอยกัน มันจังค่อยสิแซ่บ มันนี่ก็บีบมะนาวใส่ เอาบีบไหนบ่นั่นมันลงจังเลยบ่ล่ะ โยโย่ให้เก่าจันจ้า ต่อไป ก็ทำการ เอาเส้นมะละกอลงไปเลยนะคะเอาลงไปให้หมดเลย โอ๊ยทำไมยอมจังเลย เทลงโลดเป็นหนัง เออนั่นแหละแบบนั้นเลยค่ะ นัวๆให้เข้ากันอีกรอบจ้า เมื่อเรารู้สึกว่ามันแซ่บแล้วเราก็ทำการเทใส่จานเลยค่ะ เทดีๆนะจ้าพี่ชายหงเดี๋ยวสิขวมบ่ได้กิน ปึ๊บลงไปเลย เกือบแม่นบ่ได้กิน ใส่ขอชิมมึงเนี่ยรสชาติเป็นยังไงไปทางบอลปือบ่ ตำบักหุ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของผู้เสียนักแรงวันนี้เมนูอย่างน้อแทมมันลงไปหาเบิ่งกันเอา คันเดาว่าผิดคิดว่าสิเป็นทอดลูกชิ้นแท้ๆเพราะว่าไอ้เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นดอก โอ้ผู้กินก็กินอร่อยมากเลยค่ะแซ่บนัว มึงเผาครัวเป็นตะคือบ่ล่ะ คนน่ะเพิ่นยิ้มแถวแหงบ่แล้ว อย่าไปอยู่ไกลไฟเด้อน้ำมันสิเด่นใส่เด้ผู้แสบก็แสบไป ผู้ทอดก็ทอดไปเลยเลยถ่ายกินเอง โอ้ เป็นตาแสบของแกอยู่จ้ะน้ำในเด้ออย่าว่ากินผู้เดียวล่ะ สมใจเพิ่นนะเนาะได้ทำอาหารมาเขียวซื้อมือ เลิกโรงเรียนกะฟ้าวมาหาบอกมีนาว่าอยากทำอาหาร เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคะ ว้าวน่ากินจังเลย ขอกินด้วยคนนะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นไงบ้างคะเป็นตาแซ่บไหมคะ
นี่ของหนูค่ะ
นี่ของหนูค่ะส้มตำค่ะต่อไปเราก็มานั่งกินกันเลยค่ะ
กินให้เพื่อนเบิ่งแน่นี่
แซ่บๆนัวๆอย่าลืมกดติดตามในช่องน้องมีนาด้วยนะทางเพจเพจบุ๊กมีนาน้อยลูกอีสานแล้วก็ YouTube นัน Channel ด้วยนะคะเรามากินกันเลย
สุดยอด นอนมันเหมือนทอดไหมก็ได้
นั่นว่าหรอตัวมันสิแพงตอนนั้นกินน้ำ
ขันมาเอียนทอดไหม โตนอนมันอีกความก่อน